วันสองวันสามวันวันนี้ก็กลับมาบวกได้นะคะ ก็จากประเด็นที่ดอลลาร์สหรัฐกลับมาอ่อนค่าเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีตัวเลขสำคัญที่ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นในรอบนี้ก็คือ CPI นะคะของสหรัฐอเมริกาที่ตลาดแล้วก็นักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่ามันน่าจะบ่งชี้ถึงภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐน่าจะผ่านพ้นจุดสูงสุดไปแล้ว เรื่องนี้จะส่งผลอย่างไรบ้างต่อทิศทางของราคาทองคำนะคะ ก่อนจะไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ เราดูราคาเช้านี้จากสมาคมค้าทองคำบ้านเรากันก่อนค่ะ ทองคำแท่ง 96.5 ขายออก 29,650 นะคะ รับซื้อ 29,550 ทองรูปพรรณขายออก 31,150 รับซื้อ 29,016 บาท 24 สตางค์ค่ะ คุยกันวันนี้นะคะ กับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สค่ะ อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะพี่เก๋ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
วันนี้ตัวเลข CPI ของอเมริกาเนี่ยตอนเป็นประเด็นที่พูดถึงกันค่อนข้างเยอะเลย ประเมินยังไงบ้าง ตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะพ้นจุดสูงสุดไปแล้ว
ค่ะ
ทองคำจะตอบรับและเคลื่อนไหวยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เข้าใจว่าทองคำก็น่าจะตอบรับไปแล้วในทางบวกถึงแม้ว่าตัวเลขยังไม่ออกมา
ค่ะ
นะคะซึ่ง ตลาดประเมินแล้วนะคะว่ารอบนี้ยังไงน่าจะชะลอตัวลง ตลาดประเมินว่าดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนสิงหาคมนั้นน่าจะเพิ่มขึ้น 8.1% เมื่อเทียบปลายปี คือผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะน่าจะตอนเดือนมิถุนายน 9.1% แล้วมกราคมก็ 8.5% นะคะสิงหาคมก็เริ่มปรับตัวลดลงนะคะส่วนดัชนีราคาผู้ผลิตจะประกาศพรุ่งนี้นะคะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าเคย สูงสุดไปตอนเดือนมิถุนายนเนี่ย 11.3% นะคะเมื่อเทียบปลายปีแล้วก็มกราคม 9.8% สิงหาคมรอบนี้ตลาดประเมินว่าจะเหลือ 8.9% ค่ะก็คงเป็นแรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อที่อาจจะเริ่มลดลงมาบ้างนะคะตลาดตอนนี้เลยประเมินว่าเฟดก็คงยัง เหมือนกับการ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้ร้อนแรงแต่ถามว่ายังขึ้นต่อเนื่องไหมก็ยังคงขึ้นต่อเนื่องนะครับประชุมเฟดสัปดาห์หน้าก็คงขึ้น 0.75% เดือนพฤศจิกายนก็คงขึ้น 0.5% แล้วก็ธันวาคมก็ขึ้นอีก 0.25% ค่ะ
ค่ะ แบบนี้มันจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองเนี่ยเริ่มจะกลับมาบวกได้เลยไหมหรือว่าก็ยังคงมองว่าอาจจะแกว่งตัวไซด์เวย์ในกรอบแบบนี้อยู่คะ
ประเมินว่ายังอาจจะเคลื่อนไหวในไซด์เวย์ในกรอบอยู่นะครับเพราะถามว่าอัตราเงินเฟ้อที่เฟดใช้ดูเป็นเป้าหมายเนี่ยจะไม่ได้2ตัวนี้จะไม่ใช่ดัชนีราคาผู้บริโภคดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะจะเป็นดัชนีราคา
ค่ะ
PCE พื้นฐาน นะคะ ที่จะประกาศวันศุกร์ที่30นะคะเดือนสิงหาคมเนี่ยประกาศวันศุกร์ที่30ตัวเลขตัวนี้จริงๆผ่านจุดสูงสุดไปแล้วตอนเดือนกุมภาพันธ์ตอนนั้น 5.4%
ค่ะ
นะคะอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายเฉลี่ยที่เฟดใช้มองก็คือ 2% เราก็การแถลงของประธานเฟดที่แจ็คสันโฮลปี 2020 เขาบอกว่าขอเปลี่ยนละกันเรื่องนโยบายการเงินขอเป็นอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ย 2% คือปกติห้ามเกิน 2% นะคะคือเขาก็ประเมินแล้วเนี่ยปี 2021 ยังไงเงินเฟ้อคงเกิน 2% ทองคำมองว่ายังเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น sideway แต่ถามว่าจะเป็น sideway up ได้ไหมพอได้นะคะพอได้อยู่แล้วก็คือตลาดยังไม่กล้าลงทุนทีเดียวเพราะอยากรอดูการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าถึงความชัดเจน
ค่ะ อืม อืม
คือจริงๆสัปดาห์หน้าเนี่ยนอกจากเราจะเห็นเรื่องมติปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะคะผลการประชุมเฟดจะเห็น dot plot และนะคะจะเห็นประมาณการข้อมูลเศรษฐกิจแล้วก็การแถลงของประธานเฟดนะคะเพราะก็ยังมีหลายประเด็นที่คงอาจจะต้องตามซึ่งทองคำมองว่าอาจจะ
อืม
ขึ้นไปนะคะเต็มที่อาจจะประมาณ 1,740 แล้วก็ 1,750 ดอลลาร์ก่อนในสัปดาห์นี้นะคะส่วนแนวรับอาจจะประมาณ 1,700 ดอลลาร์ 1,688 ดอลลาร์ค่ะ
แสดงว่าก็คือยึดกรอบนี้ trading ในกรอบไปได้อยู่ถูกไหมคะรอความชัดเจนสัปดาห์หน้าก่อน
ค่ะพอ trading ตามกรอบไปได้นะคะ
อืม
1,700 ดอลลาร์เข้าไปซื้อนะคะ อาจจะขายทำกำไรประมาณ 1,730 ถึง 1,740 ดอลลาร์นะคะตรงนี้ไปก่อนแต่ว่า ก็คงอาจจะต้องแบบมีจุดขายตัดขาดทุนด้วยสมมติเข้าไปซื้อ 1,700 ดอลลาร์นะคะจุดขายตัดขาดทุนก็อาจจะให้ 1,688 ดอลลาร์
โอเคค่ะได้เลยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคำแนะนำนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทองคำตอบรับไปแล้วนะคะจากประเด็นที่ตลาดคาดการณ์ว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาน่าจะผ่านพ้นจุดสูงสุดไปแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคำแนะนำด้านการลงทุนก็คืออาจจะยังไม่ได้แนะนำถ้าพูดกันภาษาง่ายๆคืออาจจะยังไม่ได้ใส่หมดแม็กซ์นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าความไม่แน่นอนยังคงมีอยู่ค่ะ trading ตามกรอบสามารถทำได้และในภาวะแบบนี้ภาวะของการเก็งกำไรภายใต้สภาวะที่ไม่แน่นอนสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือจุด stop loss นะคะอันนี้คือวินัยด้านการเทรดหรือการลงทุนเลยค่ะถ้าผิดทางจำเป็นต้อง stop loss นะคะกรอบที่ว่านี้สำหรับทองคำแนวรับ 1,700 นะคะแนวต้าน 1,740 1,750 อาจจะอาศัยกรอบนี้ในการ trading จุด stop loss 1,688 เหรียญต่อออนซ์นะคะก็ต้องรอดูความชัดเจนในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะสิ่งที่ดูไม่ได้ดูแค่ว่าเฟดเขาจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ในครั้งนี้แต่ต้องดูถ้อยแถลงต้องดูประมาณการที่เรียกว่า dot plot ต้องดูสัญญาณที่เฟดบ่งชี้ถึงภาวะของเศรษฐกิจอเมริกาด้วยมันมีหลายปัจจัยที่อาจจะต้องนำมาพิจารณาประกอบด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN 16 ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ